เอามาเขาป่านะพี่น้องนี่ป่าซ่านะครับ ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะครับพี่น้อง มาไกลๆนะครับนี่เข้ามาจนสุดบ้านแล้วก็เข้ามาก็เป็นป่าอีหลีนะครับ ป่าช้าบ้านนาทับไฮตำบลนาทับไฮตำบลอำเภอรัตนวาปีนะครับ มาเอาสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโอนะครับวันนี้มาพิธีงานศพของไทบ้านนะครับพี่น้องมาซอยงานศพเพิ่นนะครับ เพิ่งเคยได้เข้ามานะพี่น้องปราสาทบ้านนาทับไฮนะครับแต่ว่า มีต้นไม้ใหญ่เป็นป่านะครับก็เลย อยากจะถ่ายทอดนำเสนอให้ได้เห็นกันนะครับว่านี่ บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์นะครับป่าไม้หลายนะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆยังมีอยู่นี่ ต้นนี้ก็ ได้ที่ดีๆนะครับนี่โอ้สูงเท่าตึกเป็น10ชั้นเลย ครับ ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะครับ นี่ ก็เป็นป่าปลูกด้วยเนาะนี่นะครับเห็นรู้สึกดูลักษณะนี่น่าจะเป็นป่าปลูกด้วยแล้วก็ปลูกแซมกับป่าดั้งเดิมที่มีนะครับกับต้นไม้เดิมที่มีนะครับ เขายังไม่ได้เคลื่อนศพมานะครับตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศ รอบๆไปก่อนให้เห็นป่านะป่าหลายอีหลีพี่น้องป่าซ่าอีหลี สวัสดีครับ
นี่เราเข้ากันอยู่นี่
ครับผมสีเดียวกัน
โอ้ดูนี่
จ้า
แต่หาเห็ดเนาะ เห็ดขึ้นบ่
<laughs> อยู่ที่ ป่าซ่าบ้านนาทับไฮพี่น้องมันจะเป็นเครือนะเพิ่นบอกว่าไม่เป็นเครือต้นสะบ้านะครับพวกที่เป็นเครือนี่ที่เป็นเครือเป็นเถาวัลย์นี่อันนี้จะเป็นเครือต้นสะบ้านะครับ แล้วมันจะมีฝักต้นสะบ้าด้วยที่เขาบอกว่าการละเล่นสะบ้าโยนสะบ้านี่แหละ นี่ที่เห็นเป็นเครือเนี่ยเป็นเครือสะบ้าเลยนะครับ นี่ฝักสะบ้านี่คือฝักนี้ใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็เหมือนฝักสตอนะแต่ว่าใหญ่ๆนะครับแสงอาจจะไม่ชัด นี่นะครับ มีหลายฝักอยู่นะครับหลายมุมแต่ว่า มันไม่ชัด นะครับอันนี้ฝักสะบ้านะครับนี่ เครือที่เห็นเป็นโค้งๆอ่ะ อันนี้เครือสะบ้านะครับมา แล้วเรามาดูร่องรอยมันจะมีลูกไอ้ฝักที่ว่ามันตกลงมาแล้วมันแก่แล้วมันตกลงมาเนี่ยดู จะมี จะเป็นนี่ลูกสะบ้าครับนี่เห็นแล้วนี่ลูกสะบ้านะลูกสะบ้านี่ นี่เลยเห็นละเห็นละ เพราะธรรมดาเขาเคยเห็นแต่เป็นเคยเห็นแต่เป็นลูกสะบ้าเนาะไม่เคยเห็นว่าเป็นเครือเป็นต้นจังไหนเป็นฝักจังไหนนะครับนี่ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันในชีวิตนะนี่ อันนี้เดี๋ยวเก็บลูกสะบ้าไปฝากนะครับนี่ที่เขาประกันเล่นโยนสะบ้าเนี่ยหายากแล้วครับ ต้นมันก็โอ้ตะกี้ก็เคยเห็นแต่ว่าลอยน้ำตามน้ำโขงมาละลูกสะบ้าเนี่ยนะครับค่อยเก็บเอาไปเล่น ทีนี้เราเห็นต้นมันแล้วนะมันเป็นเครือนะครับพี่น้องมันก็จะเกี้ยวขึ้นตามนี่แหละ นี่อันนั้นก็จะเป็นฝักมันนี่เป็นฝัก คล้ายๆสตอนะครับแต่ฝักใหญ่ๆนะยังมีให้เห็นอยู่นะฮะที่ ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะครับ ตำบลนาทับไฮเนี่ยเมืองเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นอันนี้ก็เป็นนี่เป็นลูกสะบ้านะฮะแต่ต้องเอาไปล้างน้ำ นี่ ฝักมันตกลงมา นี่ลูกสะบ้าลูกสะบ้า เอ้ยอันนี้ก็ลูกสะบ้านี่นะครับนี่ นะฮะมา
แน่นนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของผู้วายชนนะครับจะเป็นผู้
ไทยบ้านก็นั่งกันน้ำปลานะพี่น้องเนาะ
นำ ในการร่วมแขกผู้เกียรติได้ร่วมรับฟังกันนะครับ
มันฮ้อนนะครับนั่งตามห่มไม้นะครับนี่
จากนั้นก็จะมีวิธีการนำเรียงประวัติของผู้วายชนให้
อยู่ที่ป่าช้า บ้าน
แขกผู้เกียรติรับทราบ
นี่นะครับบ้านนาทับไฮนะครับพี่น้องตำบลนาทับไฮ
และก็จะเป็นการทอดถวายผ้าไตรชุดไตรเปิด
อำเภอรัตนวาปีนะครับ
เสร็จแล้วก็จะให้ทางเจ้าภาพนะครับและก็แขกผู้เกียรตินะครับได้
นี่นะครับนะ เพราะว่านั่งอยู่เต้นในห้อนนะฮะก็ให้ประธานห้อนไปก่อน
ร่วมกันถ่ายรูป ร่วมกับทางผู้วายชนนะครับซึ่งลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ
<laughs> ไทยบ้านก็ไปนั่งน้ำปลาเอานะครับนี่
ที่ประสงค์ที่จะถ่ายรูป
ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะฮะ
ฝากไว้เป็น
ตำบลนาทับไฮอำเภอรัตนวาปีนะครับมา
ที่ระลึกก็เรียนเชิญนะครับ จากนั้นก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าล้างหน้าอาสน์
เดี๋ยวเมืองบรรยากาศนะพี่น้องเป็นป่าอีหลี
วางดอกไม้จันทร์ ประชุมเพลิง
เป็นสำนักสงฆ์ด้วยนะครับแล้วก็
แล้วก็มีวิธีการสูตรผ้าไฟก็เป็นอันเสร็จพิธี
ท่านพระครูนี่เป็น
ซึ่งลำดับต่อจากนี้นะครับจะเป็นการทอดถวายผ้าในชุดไตรเปิด
มาปลูกป่าแซมกันนั้นนะครับพี่น้อง นี่ คนหลายนะครับเก้าอี้นั่งมาพอแล้วกันนี่
ชุดที่หนึ่งเรียนเชิญท่านอาจารย์สำราญศรีสมุทร ข้าราชการบำนาญและ
นี่ในบ้านเอามีเก้าอี้นั่งกันนั่ง
คุณจินตนาศรีสมุทรอดีต
นี่นะครับ
สมาชิกสภาจังหวัดหนองคายเขต 2อำเภอรัตนวาปี
<laughs> ได้นั่ งตามมุมต่างๆนะครับนะ
เป็นผู้ทอดถวายเรียนเชิญครับ
นี่ได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งเอาพี่น้องทุกคนก็ มาด้วยใจนะครับอยากมาส่ง คุณตานะครับมาส่งคุณตาในวันนี้นะครับ ในเต็นท์เลยเพราะเขามีพยากนางมันฮ้อนนะครับนี่
กราบนิมนต์พระคุณเจ้า พระอาจารย์อุดมวัดป่าบ้านนาทับไฮได้เมตตาพิจารณาผ้าและซองปัจจัยบังสุกุลในชุดไตรเปิดขอกราบนิมนต์ครับ
จ้าเอา ได้บรรยากาศอีกแบบ <laughs> บรรยากาศงานเผาศพนะครับที่ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะครับตำบลนาทับไฮอำเภอรัตนวาปีนะครับพี่น้อง นี่เขาเป็นป่าช้าจริงๆของแท้นะของแท้ นี่นะครับ นะ เพราะว่ามันมีหม่องนั่งนะมันมีหม่องนั่ง
ต่อไปนะครับจะเป็นการทอดถวายผ้าไตร
หม่องนั่งบ่พอเก้าอี้บ่พอ <laughs> เก้าอี้บ่พอกันเลย
ในชุดที่สองนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก
ได้มานั่งตามสุมทุ่มพุ่มไม้น้ำปลานะครับพี่น้อง
ท่านพันแพทย์หญิงดร.จิดาภาสุนทรพนากิจ
นะ ยังอยู่ที่งานศพนะครับ อยู่ป่าช้าบ้านนาทับไฮนะครับพี่น้องฌาปนสถานบ้านนาทับไฮ นะครับนี่ ไทบ้านกับมานั่ง นำทางน้ำต้นไม้นะครับมันค่อยห่ม <laughs> จ้าคนหลายหลายนะครับมางานมาส่งคุณตานะครับ นี่เด็กเสิร์ฟน้อย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ตา โอ้เดี๋ยวเขาจะให้แอดมินแต่ละพื้นที่เพิ่นไปแจกครับจะได้ทุกที่อยู่ครับตาขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดถวายผ้าและซองปัจจัยบังสุกุลนะครับ
ตาเมื่อนั้นไปเลาะเดี๋ยว
นิมนต์สามเณรหน้าไฟทุกรูปครับ
<laughs> ครับคันผู้ไหนยังไม่ได้ค่อยไปถามเอากับอันทาง
นิมนต์ครับ
ไอ้นี่ก็ได้กับอบต.บุญยังนะครับหรือว่าคันบ่พอให้เพิ่นไปเบิกเอาครับอยากให้ได้ใช้ทุกคนตาขอบคุณครับ นะครับนี่